สวัสดีครับ พี่อัดและอาจารย์เทียน ก็สำหรับวิชานี้ผมคิดว่าเป็นวิชาที่วิเศษสุดๆ วิเศษยังไงก็คือว่าส่วนตัวตอนแรกเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ เหมือนไม่ใช่ตัวเอง แต่พอได้เรียนวิชานี้แล้ว สำหรับพี่อัดและอาจารย์เทียนตลอดเวลาที่ผ่านมา ได้ขัดเกลาสิ่งธรรมดาธรรมดาของผม ได้เกิดศักยภาพขึ้นมาเหมือนเพิ่ม option ในตัวขึ้น ให้เราได้กล้าที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ในคนหมู่มาก เพื่อเอาความสามารถที่ซ่อนอยู่ออกมา ให้ได้เห็นถึง ตัวเราอย่างแท้จริง ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสอง และอยากจะบอกว่ามีคำหนึ่งที่อาจารย์ ได้บอกไว้ว่าความสามารถมันอยู่ข้างใน ทำอย่างไรคนอื่นเขาจึงจะเห็น ถ้าเราไม่นำมันออกมาโชว์ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ฉะนั้น ต้องกล้าแสดงมันออกมา คำเหล่านี้ได้เพิ่มสิ่งที่ขาดหายไปจากตัวผม ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองมากนะครับ และผมก็ขอลาพี่อัดและอาจารย์เทียนไปก่อน สวัสดีครับ